I've been knowing you for long enough, damn, I need you right now. You can take your time, don't have to rush this. Might
แชมป์ EDFC 5 อีกแล้ว ขายดีจริงๆเลย
ใช่คือ Kia Carnival Gen 4 มาติด Tein Endurapro Plus พร้อมนี่ EDFC 5 คือลูกค้าบอกว่าตามเพจร้านมาเหมือนกันตามมาตลอดนั่นแหละ แล้วเพิ่งรู้ว่าอยู่ใกล้บ้าน
โอ้ใกล้ๆเลย
พอดีโทรเช็คหลายร้านแล้ว ร้านเรามี EDFC 5 ด้วย เลยเลี้ยวเข้ามาเลย ทุกอย่างมันพอดีหมดเลย ลูกค้าบอกว่าโหไม่ต้องไปตามหาแล้ว มาร้านเราจบเลย EDFC 5 เราสั่งไปเท่าไหร่ก็ไม่พอนะตอนนี้แต่ก็ยังมีอยู่ ถ้าเพื่อนๆ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะติดตั้งชุดนี้ หรือจะเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะ ที่สามารถใส่ EDFC 5 ได้ ติดต่อเข้ามาได้เลยทักแชทหรืออะไรก็ได้แอดมินเรามีอยู่พันกว่าคนตอบทันอยู่แล้ว
ฮะ ลดให้หน่อย
ลดได้หน่อย
ลดให้หน่อยเยอะไป
ประมาณเกือบ6-7 คนดีกว่า
โอเค
ได้อยู่6-7 คนทันตอบทันอยู่Tein Endurapro Plus ปกติแล้วเขาก็ปรับความนุ่มความหนืดได้อยู่แล้ว16 ระดับ อันนี้เป็นคู่หน้า อันนี้เป็นคู่หลังที่เขาเรียกกันนะยักษ์เขียวยักษ์เขียว แล้วก็มานี่ลงตัวก็คือว่าตรงรุ่นเลย บอกไว้เลยว่าตรงรุ่นแน่นอน Tein กับ Tein อยู่ด้วยกันเป็นไงครับ เดี๋ยวให้มันติดตั้งให้เรียบร้อย เดี๋ยวพาไปลองรถอีกทีนึง เดี๋ยวให้เฮียพาไป โอเคครับ
ถนนที่เรียบๆแล้วนะครับ โล่งๆแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่มขวาค้างนะครับจนมันขึ้นคำว่า G ignition นะครับผมแล้วกด enter เข้าไปนะครับ โอเค แล้วมันจะให้คำว่า standby นะครับให้กดเร่งเร่งครับ แล้วมันก็ให้เรา stop ปึ๊บ แล้วมันจะขึ้นคำว่าโอเคเบา ถ้าโอเคอย่างเงี้ยก็คือเซตแรง G เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปแล้วก็เดี๋ยว พี่แมนจะตั้งค่าเริ่มต้นไว้นะครับ ก็คือ ความเร็ว0เนี่ย ความหนืดจะเป็นเบอร์ 14 นะครับ แล้วก็เราใช้ speed ที่ 1 นะครับ แรง G เพิ่มทีละ 1 1 แล้วก็แรง J เพิ่มทีละ 1 1 นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยน speed นะครับ เราสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วหมุนได้เลยนะครับใช้ speed channel ที่ 2 นะครับ G เหมือนเดิม J เหมือนเดิมนะครับ แต่นี้พี่แมนขออนุญาตใช้เป็นตัว speed ที่ 1 ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เปิดทั้ง S เปิดทั้ง G เปิดทั้ง J นะครับ แล้วก็เปิดระบบ AI โอเค เดี๋ยวเราไปลองรถกันได้เลยครับ นะครับ <coughs> เวลาเราโค้งเวลาเราอะไรนะครับ หรือรถเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสภาพสมดุลนะครับ มันก็จะปรับเองทั้งอิสระหน้าหลังแล้วก็ซ้ายขวานะครับ พอเราขับรถใช้ความเร็วปุ๊บ มันก็จะจับที่ความเร็วตามที่เราตั้งไว้นะครับ ที่ว่าความเร็วเท่าไหร่เราตั้งเริ่มต้น 14 ที่ความเร็ว 40 ลบ 1 มันก็จะเหลือ 13 ที่ความเร็ว 100 ลบ 4อย่างเงี้ย เริ่มต้น 14 ลบ 4 ก็จะเหลือ 10 ถ้าเพื่อนๆเนี่ย <coughs> ใช้แล้วรู้สึกว่าที่ความเร็ว 100 เนี่ย เบอร์ 10 มันยังนิ่มไป เราก็ไปแก้ค่า manual ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเริ่มต้นที่ 14 ก็ได้ หรือเราไปแก้ค่า speed ก็ได้นะครับ ว่าเราเริ่มต้น 14 เนี่ย เราอยากให้มันอยากจะเหลือสัก 8 อย่างเงี้ย ที่ความเร็ว100แล้วก็ตั้งให้มันเป็น-6 พอถึงความเร็วปุ๊บ มันก็จะปรับให้เราเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูตรงที่มันเป็นแรงสะเทือนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะปรับให้เองอิสระเลยนะครับ4ล้อถือว่า ไม่มี โช้คแบรนด์ไหนนะครับ ที่สามารถทำได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ Tein รุ่น Endurapro Plus นะครับ จบสุดละ จับคู่กับ EDFC 5 ขีดสุดของช่วงล่าง นะครับเห็นนะครับ พอเวลาโค้งเนี่ยมันก็จะปรับ พอเราเหยียบคันเร่งเราเหยียบเบรกเห็นนะครับ มันก็จะทำให้รถเนี่ยมันหน้าไม่ทิ่มขับ แล้วมันแบบ ไม่แบบหน้าทิ่มหลังลอยหน้าลอยหลังทิ่ม นะครับ เวลาเบรกกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ช่วยได้เยอะครับ แรง G นี่ช่วยได้เยอะ ส่วนเรื่อง speed ก็แต่ละท่านก็ หลังติดตั้งแล้วพี่แมนก็จะสอนแนะนำ สามารถปรับได้เองหมดเลยนะครับ เมมกี่ครั้งก็ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงมันพัง ที่ความเร็วเท่าไหร่จะให้ลบเท่าไหร่แก้ได้เองเลย หรือจะแก้ค่าเริ่มต้นก็ไปแก้ค่า manual แต่ถ้า manual เราแก้ค่าเริ่มต้นใช่ไหมครับ แต่ความเร็วจุดที่เราขับแล้วเรารู้สึกว่ามันยังนิ่มไปหรือแข็งไป เรามาแก้ที่ speed ก็ได้ โอเค นะครับ ก็คร่าวๆจะประมาณนี้กัน เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็นคลิป EDFC ค่อนข้างจะเยอะแล้ว ก็ใครที่สนใจนะครับผมก็แวะเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับที่ KC Racing นะครับ เราชำนาญมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างแล้วก็สินค้าของ Tein พร้อมชุดปรับความหนืดไฟฟ้าเนี่ย ก็แวะเข้ามาปรึกษาพี่แมนได้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตนำรถไปส่งให้ลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวพาลูกค้าไปลองขับ แล้วก็ train สอนการใช้งานลูกค้านะครับ พี่แมนก็ฝากร้านไว้หน่อยนะครับ KC Racing นะครับ บนถนนกาญจนาภิเษกตรงนี้เขตบางบอนเนอะมิกเนอะตรงนี้เขาเรียกว่าบางบอนก็กาญจนาบางบอนนะครับผม บางรุ่นเรามีรถให้ลอง test นะครับ อย่างเช่น Ora Good Cat Tesla Model Y นะครับBYD Atto 3 นะครับผม พวกนี้เรามีใส่โช้คหลากหลายให้ test นะครับ หรือลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนแล้วเราไม่มี พี่แมนสามารถอธิบาย feeling ให้มัน ได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดนะครับผมแนะนำ feeling ให้ตรงกับ ความต้องการของลูกค้ามากที่สุด แวะมานะครับ KC Racing วันนี้พี่แมนก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
We can go all the time. We can move fast and rewind. When you put your body on mine and collide, collide. It could be one of those nights, but we don't turn off the lights. Wanna see your body on mine and collide, collide. Baby, it's all yours if you want me. I'm yours if you want me. Put it down if you want me. Tonight, it's all yours if you want me.